นี่ก็โคลาโคล่านะครับ เอาไหน
ถ้าเอาก็เอาอันเนี้ยมันเยอะ
เอาดิเอา
ร้อยเดียวได้ตั้งสามถุง
<laughs> อันเบอเริ่มเทิมเลย นี่ครับนี่ก็เป็นจัมโบ้เนาะ ซื้อสองแถมหนึ่งครับ นี่เราซื้อสองแถมหนึ่ง
คือเราหยิบไปสามเลยเหรอ
ใช่หยิบไปสามเลยครับ
ชัวร์ไหม
ชัวร์ครับ ก็เป็นโปรโมชั่นเนาะ โปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งเราก็ เป็นโปรโมชั่นนะครับ ซื้ออ่าสองแถมหนึ่งเนาะของทางบิ๊กซีครับ เราก็จัดไปสามเลยครับเดี๋ยวจัดไปสามเลย ก็เป็นเล เดี๋ยวจัดไปสามนะทุกคน
เอาสีเดียวสีเดียวกันเนี่ยนะ
สีนี้แหละ ก็เนี่ยครับ
ไอ้สีนู้นก็อร่อย
ก็อันนี้ก็จะซื้อสองแถมหนึ่ง
มัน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 ปนกันนะ สีนั้นไม่อร่อยสีส้มอร่อยไหมเคี้ยวอร่อยไหม
ได้ ได้ได้เอาดิ ก็อร่อย ได้ได้หมดอ่ะเอาเลือกเลย อันไหน อันนี้รสอะไรอ่ะ อันนี้รสแปลก อันนี้ปลาหมึก
ปลาหมึก
เฮ้ยเจ๋งนะ เคยกินยัง
ปลาหมึกย่าง ไม่เคยกิน
ก็อันนี้บาร์บีคิว
ก็เห็นที่ไรเจ๊มันกินแต่สีเนี่ย
ก็สีนี้ไป
เออ
สาหร่าย
แม่มันก็กินเจ
อือฮึ ไปทุกคน ลุยต่อ นี่ก็เป็นแบบ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์ทุกคน ไปจ่ายตังค์กัน บรรยากาศเนาะประมาณนี้ครับผม
ให้อะไรมัน
มาร์ชเมลโล่
ไม่ใช่เนี่ย
มาร์ชเมลโล่ อันนี้ก็เป็น อ่า
อะไร
เป็นของเล่นปะ เป็นของกินปะ อันนี้ไม่รู้ อันนี้น่าเป็นของเล่นเนาะ
เล็กมากเลยกิน
อ่า มาร์ชเมลโล่ นี่ก็ไข่ไดโนเสาร์ ว้าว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  อ่า มาร์ชเมลโล่ ไข่ อ่า ไดโนเสาร์เนาะ นี่อันนี้ก็เป็นเจลลี่ สุดยอดไปเลย อันนี้ก็เจลลี่เนาะ เจลลี่โคลา
เด้
ฮะ
ถามจริง
แถมจริงดิ อันนี้ อันนี้อร่อยนะ นี่ก็ อ่า แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ ว้าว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  แฮมเบอร์เกอร์ ว้าวว้าวว้าว แฮมเบอร์เกอร์ สุดยอดไปเลยทุกคน แฮมเบอร์เกอร์ อันว่าอะไรอ่ะ อ่า ก็เป็นสินค้าโปรโมชั่นเนาะ อันนี้ก็แถมแก้วด้วย แก้วน่ารักมากเลยจริง ทำไมถึงจะได้แก้ว
ไม่รู้
ทำไมถึงจะได้แก้วอันนี้ครับ
ซื้องบร้อยเก้าเก้า เนี่ยโอริโอ
อ๋อ โอริโอ
ได้แก้วได้หมวกมีหมวก สกีบิดี้
อ๋อนี่หมวก ว้าว เฮ้ยจริงดิ อันนี้ก็ ก็ ว้าว สุดยอดไปเลยครับ อ่า ถ้าเราซื้ออันนี้ใช่ไหมครับ ซื้ออันนี้ครบ อ่า ครับ เท่านี้เนาะ เราก็จะได้อันนี้ หรือจะเป็นแก้วก็ได้นะครับ เขาแถมให้เป็นโปรโมชั่น อ๋อ น่ารักมากเลย แล้วก็แถมแก้วเนาะ ปิกาจูแมน เจ๋ง โอเคป่ะ อ่า นี่ก็ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ Hello เฮ้ย ดันมีวอแจกครับทุกคน อันนี้ก็เป็น อ่า โปรโมชั่นหมดเลยครับ เจ๋ง อ่า แถมถุงผ้านะ ของดัตมิวนะทุกคน เป็นแถมถุงนะครับ ซื้ออันนี้เป็นนมกล่องเนาะ นมกล่องของดัตมิว ดัตมิว อ่า เป็น อ่า มิว เป็นมิว ดัตมิว มิว ก็แถมโปรเนาะ เป็นโปร ป่ะเนาะ อ่า นี่ก็ ว้าว ไอศกรีม วอ ไอศกรีมวอ น่ากินมากเลย
แค่นี้อะไรอ่ะไอติมอะไรวะ
วอ ของวอ
ไม่ใช่
ใช่
ไอโกโกริโก
อ๋อ เป็นของกูริโกะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเลย
ไม่เคย
ไฮโซ
เป็นของแบรนด์นี้ครับ
มันเป็นมันเป็นแฝดกันอะ
ของกูริโกะ ของกูริโกะนะครับ เป็นแบรนด์กูริโกะ
น่ากินมาก
อันนี้ นี่วอ
เนี่ยวอวอ
อันนี้ก็เป็นของวอทุกคน วอ ว้าว